ทุเรียนแพ็คละสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยสามร้อยไอ้ตัวนี้เจอทุกวันเนี่ยนอนหลับทุกวัน นอนสบายทุกวันเนี่ย ปลาปิ้งปลาย่าง ใหญ่ส้มแปดสิบเจ็ดสิบ นะ น้องครับขอน้ำพริกหนุ่มแมงดามีอยู่ไหมครับหมดยังเอ่ย ร้านนี้แน่นอนอร่อยครับร้านนี้ ก็เลือกกันเลยทุกคนแบบนี้เลยทุกคน อันนี้ดอกอะไรครับนี่ หมดนะเนี่ยไม่ใช่ไม่หมดนะหมดนะครับเนี่ย
ปลาหมอครับ
ปลาหมอทุกคนดูนี่โอ้โห นี่ปลาร้าสับสุกก็มีตาแดงแมงดานรกกุ้งนรกแกงเขียวหวานปลากายใช่ไหมครับพี่นี่ โอ้พี่เขากำลังใส่ปลากายเลยนี่สองโลก็ไม่เบาแล้วมะม่วงหนักกลายเป็นมะม่วงหนัก แกงพวกไก่เด่นชัยทุกคนสาคูพัทลุงนะทุกคนนี่อืม น่ากินมาก
ยังไม่ได้เลยครับ
โอ้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ครับร้านยังไม่ตั้งเลยครับ
ครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ ครึ่งโลเจ็ดสิบ เขาลวกที่นี่เหรอหอยแครงโอ้นี่เป็น นี่เป็นเห็ด สวัสดีครับเห็ดย่างเป็ดพะโล้ขาหมูตุ๋นยาจีนโอ้โหร้านนี้ของเขาเยอะมากเลยทุกคนทอดมันกุ้งสดๆเลยทุกคน อร่อยมากที่เขาปิ้งแบบตามตลาดนัดที่เนเธอร์แลนด์ หอยแมงภู่เอออยากกินหอยแมงภู่ทุกคนกินเท่าที่มีวันนี้โอเคประมาณนี้นะครับกับ vlog พ่อเชษฐ์ Daddy Story